ข้อ 9 ศีลห้า ศีลแปด ศีล10สรุปแล้วมีความมุ่งหมายอย่างใดในการปฏิบัติ
ให้มันเหมาะสมสำหรับระดับของคน คนควรถือศีลห้าคนควรถือศีลแปดคนควรถือศีล10เขาก็จัดให้มันเหมาะกับระดับของคน ถ้าความมุ่งหมาย ร่วมกันก็ไม่ให้มันมีความผิด ที่เรียกว่าเป็นความผิด ทางกายทางวาจา เกี่ยวกับบุคคลนั้นๆเช่นว่าฆราวาสถือศีลห้าก็เรียกว่าพอจะมีศีลก็เรียกว่ามีศีล หรือถือศีลแปดในบางครั้งก็มีศีลที่ดีกว่าขึ้นไป เณรก็ถือศีล10ก็เรียกว่ามีศีลนะ ให้มันเหมาะกับว่าเขาจะอยู่ในสภาพอย่างไรในศาสนานี้ เขาต้องการจะอยู่ในสภาพ คฤหัสถ์ หรือคฤหัสถ์ชั้นดี หรือว่าเป็นเณรหรือว่าเป็นพระ มันก็มีศีลให้ตรงตามระดับของเขา แล้วก็เรียกว่าเขามีศีล ไอ้ศีลนี่มันเป็นเรื่องบัญญัติ เพราะนั้นก็ต้องมีตามที่บัญญัติ ถือศาสนาไหนก็ต้องถือศีลตามที่ศาสนานั้นบัญญัติอย่างไรจึงจะเรียกว่ามีศีลในศาสนานั้น
เมื่อกี้พระเดชพระคุณพูดถึงว่าทำเรื่องผิด หมายความว่าไงเจ้า
ว่าอะไร
เรื่องผิดเจ้าค่ะ
ผิดอะไร
เมื่อกี้นี่พูดถึงศีลแล้วที่ว่าผิด
ผิดศีล
ไม่ใช่เจ้าค่ะ ที่พระคุณพูดว่าผิดเดี๋ยวดิฉันขออนุญาต
ดู เขาจะอยู่ในสภาพอย่างไรในศาสนานี้ เขาต้องการจะอยู่ในสภาพ คฤหัสถ์ กันก็ไม่ให้มันมีความผิด ความผิด จะปนกันหมดนะ เรื่องอย่างไร ความผิด หมายความว่ามีการกระทำที่เรียกว่าผิดที่ไม่ควรที่ไม่ถูก ที่เป็นโทษอยู่ทางกายหรือทางวาจา นี่เรียกว่าความผิดศีลทุศีลไม่มีศีลเรียกว่าความผิด ต้องไม่มีความผิดชนิดนั้น